แค่นบีอยู่บนหลังม้าหลังอูฐพี่น้องรู้ไหมแส้ของนบีไปโดนชายคนหนึ่ง วันที่นบีป่วยนบีบอกใครมีสิทธิกับฉันบ้างชายคนนี้บอกมีรอซูลโอ้ย ซอฮาบะห์ที่อยู่รอบๆนบีตกใจ ไอ้วะนี่มันยังไงวะโผล่มาบอกมีสิทธิกับนบีนบีถามเรื่องอะไรแส้ของท่านนะแส้นะ มาโดนหลังฉันนบีก็ให้ซอฮาบะห์ไปเอาแส้มาซอฮาบะห์ที่อยู่ที่นั่นกูต่อยมึงแน่กูต่อยมึงแน่มึงเอาแส้ตีนบีมึงโดนกับกู ซอฮาบะห์หึมหึมนบีไม่ได้สิทธิ แล้วชายคนนี้บอกรอซูลตอนที่แส้ของรอซูลโดนฉันเนี่ยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฉันไม่รู้หรอกตอนนั้นฉันถอดเสื้อด้วยโอ้โหงานใหญ่เลยรอซูลก็ต้องถอดเสื้อ รอซูลต้องถอดเสื้อเวลารอซูลถอดเสื้อชายคนนี้มันแผนสูง อ่าเรื่องของเรื่องอ่ะ อยากจะเห็นแผ่นหลังของรอซูล และอยากจะครั้งหนึ่งในชีวิตจะจูบหลังท่านรอซูลเวลาท่านนบีถอดเสื้อชายคนนี้ก็ไปจูบหลังแล้วก็บอกความจริงนบี ฉันน่ะไม่ได้เอาโทษกับท่านหรอกแต่ฉันน่ะ อยากจะเห็นแผ่นหลังและอยากจะจูบหลังท่านรอซูลใครล่ะจะเอาแส้ไปตีนบี แต่ว่าวิธีการวิธีการนี่เห็นไหมเทคนิคถ้าไปบอกนบีขอจูบหลังหน่อยถอดเสื้อหน่อย ใครเขาจะให้ง่ายๆล่ะ